นั่นไง นั่นไง นั่นไงสัตว์ขนลุกสู้เลยกู ขนลุกสู้เลยกู แย่มากเลยนะที่ถูกทิ้งโดยเพื่อนเพื่อนสนิท ต้องอยู่คนเดียวตลอดเวลา เธอเห็นไหม เราเหมือนกันเลยนะ ไม่มีใครมาช่วยเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้สัตว์คอมพังอ่ะ อุ้ย มาจากไหนอ่ะ นั่นไง นั่นไง นั่นไงสัตว์ขนลุกสู้เลยกู ขนลุกสู้เลยกู อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยแอบไปนี่ได้ปะ กูไม่รู้อ่ะ มันน่าจะมีไขควงอยู่ใช่ไหมใช่กูรู้อยู่มันมีไขดวงมีไขควงแต่อยู่ไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงเบาดิ ฆ่าแม่งไอ้เหี้ย เป็นกูนะ กูเปิด ชักขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เหี้ยอะไรกัน ไม่จบอ่ะ อย่าบอกก็ยังไม่ตายนะอะไรวะ อุ้ย อะไร เอ้า อาสุกะ อาสุกะ